ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า ควรทำไหมคะ คือทุกครั้งที่ไปไลฟ์ก็จะมีน้องถามคำถามนี้ทุกครั้งจริงๆ ไปฟังคุณหมอผิวหนังบอกกันค่ะว่าควรทำไหม
In the AM, the first thing you want to do is cleanse. However, this is optional. You do not have to cleanse your face in the morning.
คุณหมอเฮเธอร์คอนเมลค่ะ เป็นคุณหมอผิวหนังนะ คลิปนี้มีคนดู 1.8 ล้านครั้งค่ะ แรกเลยนะคะ มันเป็นตารางของสกินแคร์เช้ากับสกินแคร์ก่อนนอนนะ จะเห็นได้ว่าในช่วง AM อะค่ะ สิ่งแรกที่เราสงสัยกันว่ามันจำเป็นหรือเปล่านั่นคือการล้างหน้า เห็นคำนี้ไหม optional นะ optional แปลว่า เลือกได้นะคะ เรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ไม่ผิดเลยนะ ใครที่ไม่ล้างหน้าก็ไม่ผิด ใครที่อยากล้างก็ไม่ผิด
If you so choose to cleanse, you could either use a gentle cleanser, or if you're acne prone, for example, you could use a cleanser with actives like benzoyl peroxide wash or salicylic acid.
แต่สิ่งที่ควรจะล้างค่ะ ถ้าอยากล้างหน้านะคะ ก็คือให้ใช้ gentle cleanser นะคะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นสิวอะก็สามารถใช้พวก cleanser ที่มันช่วยลดสิวได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกต้อง ดังนั้นเป้ไม่อยากให้เถียงกันอีกต่อไปนะคะ ว่าตอนเช้าควรล้างหน้าไหม เพราะจริงๆแล้วว่ามันเลือกได้ว่าจะล้างหรือไม่ล้างก็ได้ เราทุกคนควรมีสิทธิ์เลือกสกินแคร์ routine ที่เหมาะกับผิวตัวเองอะเช่นเป้มีเพื่อนหลายคนที่เป็นมนุษย์แม่ที่ผิวแห้งมากๆ เช้าตื่นมามนุษย์แม่ไม่มีสามารถที่จะล้างหน้าหรือทาสกินแคร์อะไรได้เลยค่ะ แค่ดูแลลูกเอาลูกไปส่งโรงเรียนให้ทันโรงเรียนนี่ก็คือยากมากแล้ว ดังนั้นกว่าที่แม่ๆเหล่านี้จะมีเวลาได้อาบน้ำล้างหน้า แปรงฟันทาสกินแคร์แต่งหน้าสวยๆอ่ะก็คือหลังจากเสร็จภารกิจจากลูกแล้ว แต่พบว่าเพื่อนๆเหล่านี้ที่ผิวแห้งอะค่ะ ไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรเลย คือกลับมาแต่งหน้าก็สวยปกติ ผิวดีปกติ แต่กลับกันค่ะ เป้เป็นคนที่ผิวมันมาก แล้วก็พบว่าน้องๆหลายๆคนที่ผิวมันเหมือนเป้เป็นเหมือนกัน นั่นก็ถ้าวันไหนเป้ไม่ได้ล้างหน้าในตอนเช้า แล้วพอผ่านระยะเวลาไปจนถึงเที่ยงหรือว่าเกือบเที่ยง จะมีเม็ดสีดำๆของสิวเซียนเคลอะเต็มจมูกไปหมดเลย หน้าทั้งหน้าก็คือแบบหยาหยือเยิ้มมาก แล้วถ้าวันนั้นไม่ได้อาบน้ำทั้งวันเลยก็คือไม่ได้ล้างหน้าเลย เช่นไม่สบายหรือว่าป่วยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เกินเย็นวันนั้นคือสิวขึ้นแน่นอน นี่คือคนที่หน้ามันเหมือนเป้มักจะมีปัญหาเดียวกันแบบนี้ค่ะ จะมีน้องถามว่าอ้าวแล้วพี่เป้ล้างหน้าทุกเช้าพี่เป้ไม่กลัวคะว่าไมโครไบโอมจะหายไป ไม่กลัวเหรอคะว่าผิวจะขาดความชุ่มชื้น ทุกคนไม่ต้องตกใจกลัวขนาดนั้นนะคะ สกินแคร์ที่ดีนะคะเขาใส่ไมโครไบโอมมาให้ ใส่พวกโปรไบโอติกมาให้ เราสามารถเติมไมโครไบโอมให้ผิวเราได้ ส่วนเรื่องความชุ่มชื้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครก็ตามเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ดี ทาแค่เฉพาะตอนกลางคืน สามารถให้ความชุ่มชื้นไปถึงวันทั้งวันของวันพรุ่งนี้ได้เลย อย่างมอยเจอไรเซอร์ที่เป้เลือกใช้อะค่ะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ 72 ชั่วโมง นั่นแปลว่าเป้ทาแค่ครั้งเดียว แต่ความชุ่มชื้นจะอยู่ไปอีก 3 วันหลังจากทาเลยนะ ดังนั้นเลิกเถียงกันนะคะ ว่าควรจะล้างหน้าหรือไม่ควรจะล้างหน้าในตอนเช้า ใครสะดวกล้างก็ล้าง ใครไม่อยากล้างก็ไม่ผิดนะคะ